สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับจอยอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะจอยจะมา พากินอาหารว่างของของกินเล่นค่ะทุกคนนี่คือมะพร้าวแก้วค่ะ ที่จอยชอบกินมากเป็นอาหารกินเล่นของจอยก็ว่าได้ คืออันจริงๆอ่ะจอยซื้อมาขายนะคะทุกคนซื้อมาขายในราคาหนึ่งร้อยบาท ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่ว่าอ่าส่วนมากจะไม่ค่อยได้ขายค่ะทุกคนเพราะมันจะตกลงท้องจอยตลอดเลย แล้วก็เวลาเอามากินนะคะ ปกติเนี่ยมันเก็บได้นะ กินเสร็จถ้าแบบว่าเรากินไม่หมดเนี่ยแล้วก็ อ่า เอาไปแช่ตู้ได้ แต่ว่าจอยไม่เคยเอาไปแช่สักทีนะคะ เพราะว่ามันหมด กะว่าจะกินน้อยๆแต่ว่ามันไม่น้อยค่ะทุกคนเพราะมันอร่อย เมื่อก่อนน่ะ เดี๋ยวจอยจะแกะให้ดูนะ เมื่อก่อนจอยกินแต่ มะพร้าวแก้วที่แบบเป็นแข็งๆเนาะ ได้มากินแบบนี้คือเลิศมากค่ะ เอาละค่ะทุกคนนี่คือมะพร้าวแก้ว มะพร้าวแก้วเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้เลยเป็นแผ่นๆมาแบบนี้นะคะ นิ่มนะ ทุกคนไม่ได้แข็งนะ อร่อยมาก จอยนะชอบกินชอบกินมากๆเลยเวลา ซื้อมาเนี่ยน้องจะถามว่าซื้อมาขายหรือซื้อมากินจอยก็จะบอกว่าซื้อมาขาย แต่ใดๆคือ กินค่ะทุกคน <laughs> เนื้อแบบนิ่มๆค่ะ เขาจะใช้มะพร้าวไม่ได้แก่มากนะทุกคน นี่ แผ่นใหญ่เท่าหน้าเลย หิวแล้วค่ะทุกคนเวลาที่จอยกินนี่คือแบบเพลินมาก กินแบบ มันหนึบ กินจนหมดแหละ อืม แต่ว่าเขาจะหวานนะ ใครที่ไม่ชอบทานหวาน ก็ กินทีละนิดทีละหน่อย กินไปเรื่อยๆ แต่มันก็ไม่ถึงกับหวานมากนะทุกคน จอยชอบกิน อืม เอาชิ้นใหญ่ๆหน่อย นะ เดี๋ยวจอยจะกินให้ดู เนื้อหนึบหนึบกรุบกรุบค่ะ อร่อย หอมกลิ่นใบเตย อันนี้สีขาว แบบธรรมดา ส่วนตัวเนี้ย จะเป็นใบเตยนะคะทุกคน หอม อืม ดึงดึงคืออยากจะบอกว่าตอนเด็กๆอ่ะ ที่เคยกินไม่ใช่แบบนี้มันจะเป็นแบบแข็งๆ และตอนนี้ก็สามสิบกว่าแล้วเพิ่งจะได้มาลองกิน มะพร้าวแก้วแบบนุ่มๆหนึบๆกรุบๆแบบนี้ค่ะ ครั้งแรก คือมันอร่อยแล้วก็ติดใจค่ะทุกคน ติดใจ แพ็กเกจแบบนี้ค่ะ สองร้อยห้าสิบกรัม สองร้อยห้าสิบกรัม อร่อย เป็น มะพร้าวแก้วเกรด B นะคะทุกคน ขนาดเกรด B แบบว่าโหสุดยอด ถ้าถ้า A จะเป็นยังไง ถ้า A ก็คงจะอร่อยมาก เพราะว่าจอยก็ยังไม่ลองซื้อนะเกรด A เพราะว่า เออ เปลือง เอาแค่นี้ก็อร่อยแล้ว <laughs> ไม่ได้มีตังอะไรเยอะขนาดนั้นนะทุกคน แค่นี้ก็ อร่อยแล้ว อืม แต่ถ้าใครอยากสัมผัสแบบเกรด A เป็นยังไง ก็ลองสั่งดูได้นะทุกคน ชอบกินมาก